สมซ้อจัง เจ้าของร้านหนังสือนี่ค่อนข้างจะโรคจิต เพราะมีนิสัยแกล้งหลับ และเฝ้ามองลูกค้าที่เข้ามา
ณ ร้านหนังสือทรุดโทรมที่ไร้ชื่อ
บันทึกการศึกษาของเมลล่านักเรียนที่จบด้วยเกียรตินิยมอันดับต้นๆของสถาบันสเตลล่าเมื่อสิบปีที่แล้ว มันถูกซ่อนณที่แห่งนี้
คุณต้องการรับวิชานี้หรือไม่
ในขณะที่หน้าต่างมันแสดงขึ้นมาให้กดเหมือนในเกม ในชีวิตจริงเราจำเป็นต้องมีหนังสือในการเชี่ยวชาญสักสิ่ง ยิ่งกว่านั้นการเพิ่มเกรดขึ้นอยู่กับหนังสือที่ใช้เช่นกัน ตอนแรกเริ่มฉันซื้อหนังสือมาจากร้านหนังสือดัง แต่ต่อมาฉันพบว่าหนังสือดีๆที่ซ่อนอยู่ในร้านหนังสือที่ไม่มีแม้แต่ป้าย ถ้าฉันเข้าเรียนวิชาวิศวกรเวทมนต์ในขณะที่ถือบันทึกการศึกษาของเมลล่า ฉันได้การันตีที่จะเต็มแน่ การใส่แว่นตาบุญๆก็ได้เกรดเยอะเหมือนกัน แต่จะดีกว่าถ้าฉันรู้ตำราเอง อ่ะ นี่ไง เอ๊ะ หืม ไอเซลเหรอ
นายรู้จักฉันด้วยเหรอ
เออ ต้องรู้สิ ดังซะขนาดนั้น
อ๋อ จำได้แล้ว นายมาจากกลุ่มกองกำลังเสริมนี่เอง นายชื่อแบ็กยูซอนใช่ไหม
เอ๋ เธอจำฉันก่อนที่จะเข้าสถาบันได้ด้วย
ฉันชอบการอภิปรายของนายนะ แต่แอบผิดหวังที่นายไม่อธิบายให้ครบ
พอมานึกดูแล้วไอเซลยังไม่ได้เข้าใจคำถามทั้งหมดนี่นา
แล้วก็ยินดีที่ได้พบ
โชคดีที่ยังไม่ถูกเอาไป แล้วทำไมเธอถึงมาที่นี่
ฮ่า
หรือว่าสิ่งนั้น ร้านหนังสือนี้มักจะเป็นหนังสือมือสอง ไว้สำหรับนักเรียนที่ไม่มีเงินอย่างฉัน การที่ใครบางคนมาจากตระกูลล่มสลายอย่างไอเซลสูญเสียทุกอย่างจนต้องมาลงเอยที่แห่งนี้ พ่อของเธอ ถูกฆ่าโดยมนุษย์ปีศาจความมืด ค่อนข้างน่าเศร้าที่เจ้าหญิงอย่างเธอต้องมาซื้อหนังสือมือสอง แถมยังต้องกังวลเรื่องราคาเพราะไม่มีเงิน ก่อนหน้านี้ไอเซลเผชิญกับจุดจบที่โชคร้ายในนิยาย เธอเสียชีวิตไปก่อนที่เฟรมจะกลายเป็นตัวละครหลักของเรื่อง พูดได้ว่าเธอเป็นตัวละครที่แสนอาภัพที่สุดในเกม ฮึบ เอาทั้งหมดนี่เลยครับ ทั้งหมดนี่เลยเหรอ แน่แน่ใจนะ เจ้าหนุ่มนี่แกร่งกว่าที่เห็นเยอะเลย อะไรเหรอ
นายดูคล้าย เอ่อ ฉันหมายถึงนายเลือกได้ดี
เมื่อกี้เหมือนจะได้ยินคนบ่น คล้ายอะไรเหรอ
ทั้งหมดนี่ทำไมนายถึงอยากอ่านเกี่ยวกับทฤษฎีผนึกขั้นสูงล่ะ ทฤษฎีผนึกเป็นเวทโบราณที่ต้องใช้ไอเทม แต่ในปัจจุบันที่มีการแปรธาตุและวิศวกรรมเวทมนต์ขั้นสูงอยู่แล้ว ทำให้เป็น skill ที่ไม่ค่อยจะได้ใช้กัน
นี่เหรอ จริงอยู่ว่ามันไม่ค่อยมีใครใช้
นายก็รู้นี่
เพราะงั้นเลยเลือกไง
ไงนะ
เพราะทุกคนล้วนคิดเหมือนเธอ ทำให้ได้เกรดวิชานี้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ฉันขอตัวไปก่อนแล้วนะ ตามที่ไอเซลพูด ไม่มีใครต้องการวิชาทฤษฎีผนึก กลับกันกับหนังสือเล่มนี้ทำให้ฉันเสียเวลาน้อยลง แถมยังได้เกรดดีๆ พอเทียบกับห้องอื่นได้ ด้วยเจ้านี่ฉันคงไม่มีปัญหาไปทั้งเทอม
วันที่สอง
วิชาแรกเป็นลัทธิทำลาย แต่เป็นวิชาที่ได้เกรดง่ายคงไม่แย่เท่าไหร่ นี่เธอก็นึกถึงวิชาลัทธิทำลายด้วยเหรอ ใช่ เห็นมีคนบอกว่าวิชานี้ได้เกรดง่าย แต่ดูท่าข่าวลือจะแพร่ไปไวสุดๆ พวกเด็กหัวดีเข้ามากันเต็มเลย ฉันแย่แล้ว ช่วยไม่ได้ ฉันต้องทำวิชาอื่นให้ดีที่สุด
เอาละจบคาบเพียงเท่านี้ โอ้ยหิวอ่ะ กินข้าวเที่ยงอะไรดี ฉันว่าจะไปโรงอาหารน่ะ
ฮ่า ใช่ก็เป็นปัญหาแล้วสิ ถ้าวิชาทั้งหมดที่ฉันเลือกคนเยอะงี้ มีหวังอดได้ทุนการศึกษาแน่เลย หรือฉันต้องไปหาอะไรกินก่อนดี ไหนดูสิ มีตั๋วอาหารอยู่หกสิบใบสำหรับเทอมนี้ วันนี้เอาเป็นขนมปังแล้วกัน เอ๊ะ คนคนนั้น